สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับทีมงานของบุญกึกกลางแปลงนะครับปทุมธานีนะครับมา ปักหลักฉายงานกรุงเทพกลางแปลงนะครับที่สวนหกสิบพรรษา นะครับสวนหกสิบพรรษานะครับพูดสั้นๆนะครับชื่อเต็มก็จะเป็นสวนหกสิบพรรษา ราชินีอะไรสักอย่างนะครับผมก็จำชื่อไม่ได้แต่เรียกว่าสวนหกสิบพรรษานะครับอยู่ที่ เคหะร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมครับอยู่ที่เคหะร่มเกล้านะครับบรรยากาศครับวันนี้จอสิบสองเมตรนะครับวันนี้ ใช่ไหมครับวันนี้จอสิบสองเมตรนะครับทีมงานของบุญกึกกลางแปลงนะครับฉายในสวนเลยนะครับ
นี่ครับหนังหนังอยู่นี่นี่
อ่าภายในสวนหกสิบพรรษาเลยเดี๋ยวมาดูหนังที่จะฉายกันคืนนี้อ่าคืนนี้ฉายกี่เรื่องนะครับคืนนี้
เรื่องเดียวครับคู่กรรม
เรื่องเดียวคู่กรรมเลยนะเริ่มฉายหนึ่งทุ่มใช่ไหมครับ
ทุ่มหนึ่งครับ
หนึ่งหนึ่งทุ่มเนาะเสร็จแล้วก็ฉายกี่คืนนะครับที่นี่
สามครับ
สามคืนเลยนะก็คือวันละหนึ่งเรื่องนะครับ
ฉายคู่กรรมครับ
อ่ะ ฉายคู่กรรมก่อนนี่ครับคู่กรรมครับคุณผู้ชมครับคู่กรรมมีสองสองกระปุกใหญ่เอ่อสองเขาเรียกอะไรนะครับสอง อ่าสองกระเป๋าเลยนะครับกระเป๋าหนึ่งมีกี่ม้วนนะครับในนี้
เป่าละสามครับ
กระเป๋าละสามม้วนก็จะเป็นหกม้วนจบเรื่องนะครับคู่กรรมนะครับฉายคืนนี้วันที่ยี่สิบแปดนะครับแล้วก็วันที่ อ่าวันนี้ยี่สิบแปดเนาะยี่สิบเก้าฉายเรื่องอันธพาลเหรอครับ
อันธพาลไม่ได้ถ่ายครับอันธพาล่เอาเอากระเป๋ามานั่งมานั่งมานั่ง
อา อืมโอเคแต่ว่าคืนนี้ครับคุณผู้ชมฉายหนึ่งเรื่องนะครับคู่กรรมนะครับคุณผู้ชมหนังเก่ามาดูกันนะครับ อ่ามาดูกันนี่ครับโอ้โหวันนี้ฉายในระบบของระบบฟิล์มเลยนะครับคุณผู้ชมเป็น original ของภาพยนตร์เลยครับคุณผู้ชม
นางรำเขามาทำอะไรกันอ่ะ
อ่านางรำ อ่านี่ครับคุณผู้ชมครับเครื่องฉาย
หมดลงแล้ว
สองเตาเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมระบบฟิล์มนะครับคุณผู้ชมครับ บุญกึกกลางแปลงครับคุณผู้ชมครับ มากันตั้งแต่เช้าเลยทีเดียวครับวันนี้โอ้โหทีมงาน
แต่ตีห้า
ออกมาถึงตั้งแต่ตีห้าเลยครับทีมงานเตรียมความพร้อมมากครับทีมงาน อ่า <laughs> ทีมงานตีห้าครับเตรียมความพร้อมเลยครับ
นอนไม่หลับเลย
นี่ครับจอสิบสองเมตรครับคืนนี้ จอสิบสองเมตรครับคืนนี้ มาชมกันนะครับคู่กรรมนะครับเคหะร่มเกล้าครับสวนหกสิบพรรษาเคหะร่มเกล้าลาดกระบังครับคืนนี้ ภาพยนตร์กลางแปลงนะครับ กรุงเทพกลางแปลงนั่นเองนะครับฉายในสวนหกสิบเลยพื้นที่โอ้สวยงามครับคุณผู้ชมเป็นสวนสาธารณะแล้วก็มีหนองน้ำขนาดใหญ่ตรงโน้นนะครับ แล้ว นี่ครับคืนนี้มาชมภาพยนตร์กลางแปลงกันนะครับที่สวนหกสิบพรรษาเคหะร่มเกล้านะครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ทีมงานของบุญกึกกลางแปลงปทุมธานีครับมาตั้งแต่ตีห้าเลยครับ นี่ใช้รถยนต์คันนี้นะครับเป็นรถภาพยนตร์รถหนังมาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ มาแล้วครับทีมงานกรุงเทพกลางแปลงบุญกึกกลางแปลงปทุมธานีครับ คืนวันที่ยี่สิบแปดนะครับฉาย เรื่องคู่กรรมนะครับฉายหนึ่งเรื่องนะครับเวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับอย่าลืมอย่าพลาดนะครับคืนนี้